ทัศนคติต่อการเปลี่ยนแปลง คนเรานี่ประหลาดนะครับ ประหลาดนะครับ มีทัศนคติความเปลี่ยนแปลงนี่ พอเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ ในชีวิตเรานะ เกี่ยวกับเรื่องของ การเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมนุษย์เรานะครับ สิ่งที่คนเรากลัวที่สุดในชีวิตนะครับ ไม่ได้กลัวตายนะ กลัวเปลี่ยนแปลง ทันทีที่เราต้องไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราจะกังวลไว้ก่อน เอ๊ะ มันจะทำได้ไหม กลัว ทีนี้คือสิ่งที่เรากลัว เราจะคิดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องนำผลที่มันไม่ดูดีเปล่า คิดในแง่ลบต่อการเปลี่ยนแปลง แต่มนุษย์เราประหลาดมาก ชอบคิดในแง่บวกต่อตัวเอง ว่าชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ย มันจะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นหรอก เฮ้ย เชื่อดิ เราหนังเหนียว เชื่อดิ เรากลับมีทัศนคติที่บวกและลบผิดทาง เรากลับมีทัศนคติที่ลบต่อการเปลี่ยนแปลงในการหาอะไรทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่ม เพราะเราไม่คุ้นเคย เพราะเราไม่เคยทำ ถ้าเราทำเฉพาะในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อน วันนี้จะมีเราเหรอฮะ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกในชีวิตถูกไหม เราเคยเดินได้มาก่อนไหมฮะ ถ้าเราก็เดินแล้วก็วิ่งได้ แต่เรากลับมีทัศนคติที่บวก ต่อชีวิตเราว่าเราจะไม่มีอะไรก็ตามที่มีปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ในความเป็นจริงนะครับ ควรคิดกลับกันครับ ควรคิดกลับกันครับ เราควรจะมีทัศนคติบวกต่อการเปลี่ยนแปลงว่าการแสวงหาโอกาสใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ท้าทายเพื่อให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มันดีขึ้น และเราควรจะมีทัศนคติลบต่อการใช้ชีวิตว่าวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไป ถ้าเราไม่มีโอกาสที่ดีพอ และเราจะขยันครับ และเราจะขยันครับ